บทที่ 2732 ขณะที่คนในตระกูลเหอได้ยินประกาศของเหอหงเฉิงว่าเขาสามารถบุกทะลวงเส้นลมปราณเส้นที่สี่สำเร็จได้นั้น ทันใดนั้นก็เกิดเสียงยินดีปรีดาลุกฮือขึ้น การบุกทะลวงเส้นลมปราณเส้นที่สี่สำเร็จหมายถึงการเป็นนักบู๊สี่ดาว ทั้งหัวเสียฉายานักบู๊สี่ดาวไม่ได้ปรากฏมาเป็นเวลาเกือบศตวรรษแล้วสำหรับพวกเขาแล้วเมื่อได้ยินข่าวนั้นมันน่าตื่นเต้นพอๆกับคนที่หัวเสียได้ยินการระเบิดปรมาณูลูกแรกได้สำเร็จ ย้อนกลับไปในตอนนั้นหัวเสียประสบความสำเร็จในการพัฒนาระเบิดปรมาณูซึ่งหมายความว่าลูกหลานของหัวเสียไม่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามทางนิวเคลียร์จากประเทศอื่นอีกแล้วในขณะเดียวกันมันก็เป็นความสามารถในการป้องกันตัวที่แข็งแกร่งตอนนี้เหอหงเฉิงบุกทะลวงเส้นลมปราณเส้นที่สี่สำเร็จ นี่ก็เท่ากับว่าตระกูลเหอมีระเบิดปรมาณูก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทีทุกคนที่อยู่ในนี้ณที่นี้ยังคงเป็นเวลาที่กังวลกับชะตาของตระกูลเหอในอนาคตเพราะเหออิงฉวนพาคนจากไปแต่ตอนนี้พวกเขาไม่ได้ไปพิจารณาปัญหาของเหออิงฉวนอีกต่อไป เพราะนับจากนี้ไปตระกูลเหอมุ่งมั่นที่จะก้าวไปข้างหน้าก้าวกระโดดเป็นผู้นำครอบครัวศิลปะการต่อสู้ชั้นนำของประเทศเหออิงตงลูกชายคนเล็กของเหอหงเฉิงดีใจเป็นอย่างมากเขาจึงพุ่งออกไปว่าพ่อครับพ่อไปหอบรรพบุรุษตั้งแต่เช้าก็เพราะอยากรายงานกับบรรพบุรุษใช่ไหมครับ เฮอหงเฉิงพยักหน้าใช่แล้วเมื่อกี้ตอนที่อยู่หอบรรพบุรุษพ่อได้รายงานกับบรรพบุรุษของตระกูลเหอทุกคนแล้วพ่อเชื่อว่าบรรพบุรุษของตระกูลเหอก็จะต้องภูมิใจมากแน่ๆเหออิงตงอดไม่ได้ที่จะอุทานว่า พ่อครับทำไมพ่อไม่ประกาศข่าวนี้ออกไปตั้งแต่เช้าล่ะครับ ถ้าพี่ใหญ่รู้ว่าพ่อมีการบุกทะลวงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เขาอาจไม่ถูกข้อเสนอของคนตระกูลซูหลอกล่อก็ได้ เฮ่อหงเฉิงกล่าวอย่างใจเย็นดีนะที่พ่อไม่ได้ไปประกาศก่อนไม่อย่างนั้นจะรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นคนทะเยอทะยานขนาดนี้พูดจบเฮ่อหงเฉิงก็ถอนหายใจแล้วพูดว่าช่างเถอะ แต่ละคนก็มีความปรารถนาที่ไม่เหมือนกันขอแค่ในอนาคตข้างหน้าพวกเขาไม่เป็นภัยทำลายผลประโยชน์ของตระกูลเหอก็พอแล้วจากนี้จะขอต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวอีกกัน เหออิงตงรู้ดีว่าคำพูดของพ่อมีเหตุผลจึงไม่ยืนกรานอีกต่อไปเหอหงไห่พี่ใหญ่ของเหอหงเฉิงก้าวขึ้นมาว่าหงเฉิงข่าวที่นายบุกทะลวงลมปราณเส้นที่สี่สำเร็จประกาศเมื่อไรเหรอ เฮ่อหงเฉิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วพูดขึ้นมาว่าประกาศเถอะนำเรื่องนี้ประกาศออกไปให้จอมยุทธทั้งหมดได้รับรู้และประกาศออกไปว่าจากนี้ไปตระกูลเหอจะไม่รับคำเชิญชวนจากใครทั้งสิ้นตระกูลเหอของพวกเราในเมืองโมเฉิงจะขอปิดไม่ต้อนรับแขกใดๆทั้งสิ้นอีก ในตระกูลศิลปะการต่อสู้ กฎที่ไม่ได้ยินไว้ว่าเมื่อมีคนในตระกูลที่มีชื่อเสียงสามารถบุกทะลวงเส้นลมปราณเส้นที่3เส้นที่4หรือมากกว่านั้นก็จะต้องประกาศในหมู่คนที่เป็นจอมยุทธแน่นอนว่าครั้งนี้เหอหงเฉิงก็ไม่มีข้อยกเว้นอีกทั้งเหอหงเฉิงก็ยังรู้ดีขอแค่คนภายนอกรู้ว่าตนบุกทะลวงเส้นลมปราณเส้นที่4สำเร็จก็จะต้องมีคนทั่วทิศมาแสดงความยินดีและเยี่ยมเยือนมากมายหนึ่งในนั้นไม่เพียงแต่จะมีคนแสดงความยินดียังมีเหล่าจอมยุทธเข้ามาขอเป็นศิษย์ อีกทั้งยังมีคนประเภทของตระกูลซูที่มาเชื้อเชิญไปอีก ดังนั้นเขาถึงไปให้คนอธิบายว่าตระกูลเหอจะไม่ขอรับการชักชวนอีกทั้งยังไม่ต้อนรับแขกภายนอกนี่ก็เท่ากับว่าปฏิเสธคนดังกล่าวออกไปที่ตัดสินใจแบบนี้ก็เพราะเหอหงเฉิงคิดดีแล้วว่าอนาคตข้างหน้าของตระกูลเหอจะฝากความหวังไว้กับคุณชายเย่ทั้งหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับตนก็คือการได้รับใช้คุณชายเย่อย่างสุดกำลัง สำหรับคนอื่นๆแล้วไม่ต้องไปเสียแรงของตระกูลเหออีกต่อไป บทที่ 2733 เหอหงชัยไม่เข้าใจเป็นอย่างมากเขาอดไม่ได้ที่จะถามว่าหงเฉิงในอดีตมีคนบุกทะลวงเส้นลมปราณเส้นที่3สำเร็จของตระกูลศิลปะการต่อสู้เกือบทั้งหมดจะส่งคนไปมอบของขวัญให้ในหมู่จอมยุทธต้องเป็นจุดสนใจอยู่แล้วแต่ตอนนี้เรากลับปิดประตูมันจะดูแตกต่างจากคนอื่นหรือเปล่าเหอหงเฉิงกล่าวอย่างจริงจังว่าพี่ใหญ่ ที่ผมมีการบุกทะลวงที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ได้เป็นเพราะการช่วยเหลือจากผู้สูงศักดิ์ท่านหนึ่งดังนั้นจากนี้ไปตระกูลเหอจะดูทิศทางมาจากนายพลผู้สูงศักดิ์ท่านนี้ อีกทั้งบุคคลผู้สูงศักดิ์ท่านนี้จะให้ทรัพยากรการฝึกอบรมที่หายากมากแก่ตระกูลเหอในอนาคตเชื่อผมสิ่งนี้จะทำให้ตระกูลเหอได้ผลประโยชน์อาจจะได้ใช้เวลาไม่กี่ปีหรอกตระกูลเหอก็จะปรากฏให้คนบุกทะลวงเส้นลมปราณที่3คนต่อไปได้อาจจะอีกไม่กี่ปีก็จะมีคนเหมือนกับผมคนต่อไปคนที่สามารถบุกทะลวงเส้นลมปราณเส้นที่3ได้ถึงเวลานั้นความสามารถของตระกูลเหอเราอนาคตข้างหน้าจะปฏิบัติอย่างเท่าเทียมกันไม่ได้ เหอหงไห่ที่ได้ยินอย่างนั้นก็รีบพยักหน้าและพูดอย่างซาบซึ้งว่า ในเมื่อเป็นแบบนั้นงั้น ฉันจะรอฟังคำสั่งจากนายก็แล้วกัน คนที่อยู่ต่อไปไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงผู้หญิงหรือคนแก่สำหรับตระกูลเหอสำหรับเหอหงไห่เหอหงเสงจงรักภักดีดังนั้นทุกการตัดสินใจของเหอหงเฉิงพวกเขาพร้อมที่จะสนับสนุนเหอหงเฉิงยังตระหนักด้วยว่าหลังจากที่ลูกชายคนโตพาคนพวกนั้นออกไป ในตอนที่ตนตัดสินใจครั้งใหญ่มีเสียงคัดค้านและข้อสงสัยน้อยลงซึ่งทำให้คนตระหนักได้ว่าความเป็นไปได้หนึ่งใจเดียวนั้นสำคัญมากตระกูลเหอในตอนนี้ไม่มีทิศทางเหมือนกับเมื่อก่อนอีกแล้วที่เกิดเรื่องขัดแย้งไม่จบไม่สิ้นกลับกันตระกูลเหอในตอนนี้จะรวมเป็นเชือกเส้นเดียวกันช่วยกันทำให้เกิดความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ได้ เมื่อคิดได้ดังนั้นก้นบึ้งหัวใจของเขาก็อดที่จะตื่นเต้นไม่ได้เขากล่าวออกมาว่าใช่แล้วยังมีอีกเรื่องที่จะต้องประกาศคนของตระกูลเหอที่ก้าวออกไปจะไม่อนุญาตให้กลับมาอีกประตูของตระกูลเหอนับจากนี้เป็นต้นไปจะไม่เปิดประตูให้กับคนที่อยากก้าวออกไปกลับมาอีก ขณะที่เหออิงฉวนพาคนของตระกูลเหอกลุ่มใหญ่นั่งรถบัสเดินทางไปที่สนามบิน สนามประลองก็เกิดความวุ่นวายโกลาหลขึ้นตระกูลเหอประกาศต่อคนภายนอกว่าเหอหงเฉิงผู้นำตระกูลเหอบุกทะลวงเส้นลมปราณเส้นที่4สำเร็จ เมื่อข่าวนี้ถูกปล่อยออกไป ก็ได้เกิดชนวนให้เกิดระเบิดทั้งสนามประลองในประเทศทันทีปัจจุบันในบรรดาผู้ฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ในประเทศนับแสนคน90%เส้นลมปราณนั้น ยังเปิดได้แค่เส้นเดียวเท่านั้นเองที่เหลืออัตรา 10% มี 9.99 เป็นคนที่สามารถเปิดเส้นลมปราณที่2ได้สำเร็จแต่คนที่สามารถเปิดเส้นลมปราณที่3ได้กลายเป็นผู้บู๊3ดาว เท่าที่รู้ทั้งประเทศมีแค่5คนเท่านั้นอีกทั้งใน5คนนี้ล้วนอยู่ในอันดับทั้ง4ของตระกูลนอกจากตระกูลยังอยู่ในทิศทางตะวันออกเฉียงเหนือมีนักบู๊3ดาว2ดาวที่เหลือก็เป็นคนของตระกูลเหอและอีก3ตระกูลต่างก็มีตระกูลท่านละ1ท่าน สำหรับคนที่เปิดเส้นลมปราณทั้ง4เส้นได้ก่อนหน้าเหอหงเฉิงนั้น ยังไม่มีแม้แต่คนเดียวนั่นก็หมายความว่าปัจจุบันเหอหงเฉิงเป็นจอมยุทธภายในประเทศคนเดียวที่สามารถบุกทะลวงเส้นลมปราณทั้ง4เส้นได้สำเร็จซึ่งหมายความว่าเหอหงเฉิงกลายเป็นบุคคลแรกในวงการศิลปะการต่อสู้เดิมทีทุกคนที่อยู่ในรถต่างก็ตั้งตารอชีวิตใหม่หลังจากที่มาถึงชูหางแต่ในเวลานี้ไม่รู้ว่าใครตะโกนออกมาว่า อารองบุกเส้นทะลวงลมปราณทั้งสี่สำเร็จแล้วว่ายังไงนะ ใครๆก็รู้ว่าเฮ่อหงเฉิงในบรรดาพี่น้องของเขาเป็นลูกคนที่สองเสียงที่เรียกว่าอารองต้องเป็นเขาอยู่แล้วชั่วพริบตาเดียวคนในตระกูลเหอที่อยู่ภายในรถบัสก็แตกฮือขึ้นมาเหออิงฉวนยังไม่ทันได้ตั้งตัวมือถือของเขาก็ราวกับระเบิดทันทีมีข้อความจากคนที่อยู่ในแวดวงเดียวกันส่งข้อความแสดงความยินดีให้กับพ่อของเขาเมื่อเหออิงฉวนได้เห็นข้อความพวกนั้นเขาก็เหมือนกับถูกสายฟ้าฟาด เขาไม่เคยคิดไม่ฝันเลยว่าตนเพิ่งจะแตกหักกับพ่อหลังจากไม่นานพ่อที่อายุ 80 กว่าปีของตนก็บุกทะลวงได้สำเร็จ เขาเป็นคนหวั่นไหวในเงินทอง เขาตระหนักขึ้นได้ทันทีว่าตระกูลเหอจะขึ้นสู่จุดสูงสุดในอีกไม่ช้า เมื่อคิดได้ว่าตนเพิ่งก้าวออกมาพ่อกลับประกาศข่าวทันที เหออิงฉวนรู้สึกโกรธมาก เขาพูดในใจว่า ถึงว่าและไอ้ตาแก่กลับคำกระทันหันขนาดนี้ ที่แท้ก็บุกทะลวงเส้นลมปราณสำเร็จนี่เอง ฉันเป็นลูกคนโตของเขา เรื่องบุกทะลวงสำคัญขนาดนี้ แต่กลับไม่บอกฉัน มีที่ไหนกัน
เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ